ก็วันนี้นะครับซานต้าก็จะไปข้างนอกนะครับทุกคนในคอนเทนต์นี้ซานต้าจะไปแจกของนะครับทุกคนนะแจกเงินนะครับทุกคนนะอาจจะไม่เยอะมากซื้อของเล็กๆน้อยๆแจกผู้คนนะครับ
น้องเท็ดดี้อะไรไม่รู้ แล้วก็ลิมปิงนะนี่ลิมปิงมีใครจะเอาตุ๊กตาไหม
ฟรีปลอดสารพิษเอาเลยโอ้โหอยากได้อะไรพิเศษไหมเดี๋ยวพี่ห้อย
คนนี้อยากได้ผู้ชายค่ะ
ฮะ
หนูอยากได้ผู้ชาย
โอ้อันนั้นก็เรื่องยากหน่อยแล้วอ่ะ โอ้โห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 สวัสดีเรา FC ทั้งหลายข้าคือซานต้าคลอส แบบเก๊ไม่ใช่แบบจริงหรอกแบบเทียมอ่ะทุกคนวันนี้ซานต้าจะมาแจกของขวัญให้ทุกคนนะครับนี่คือตุ๊กตาน้องเป็ดแล้วก็น้องเต่าแล้วก็แจกกันเลยวิว แจกหมวกวิวแจกอีเป็ดนี่นะ วิววันนี้หนูเป็นเด็กดีหรือเปล่าก็บอกซานต้าด้วยนะทุกคนนะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย
โอ้ยเหี้ยแสบตาเหี้ย โอ้ย
สวัสดีทุกคนกันด้วยตอนนี้กับช่อง Dag studiO X Santa โอ้โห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 
ซานต้ามาร้องอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเหี้ยกูไม่เคยได้ยินเลย
ก็วันนี้นะครับทุกคนนะก็ซานต้าคนนี้นะครับคือผู้ช่วยซานต้าอีกคนนึงนะครับแล้วก็เป็นอีกผู้ช่วยของซานต้าแล้วก็อีกผู้ช่วยของซานต้าแล้วก็อีกผู้ช่วยซานต้าก็จะมาทำภารกิจในคลิปนี้นะครับก็คือ entertain คนดูนะครับ ก็เห็นได้ว่าซานต้าทำงานหนักมากเลยใช่ไหมดูดิแบบขาวยาวอะไรอย่างนี้เลยก็เห็นใจซานต้าเลยนะช่วงนี้นะทุกคนก็วันนี้ก็จะมาทำความดีในคลิปนี้นะครับทุกคนนะบอกให้เป็นความรู้นะครับวันที่พระเยซูเกิดก็คือวันที่25นะครับทุกคนนะนั่นก็คือวันที่25ธันวานะครับทุกคนนะรู้ง่ายๆคือแบบถ้าอีกภาษาหนึ่งนะครับทุกคนนะก็คือวันคริสต์มาสนั่นแหละทุกคนนะนั่นแหละ ซึ่งเป็นวันสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับแซนตี้สวยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหแบบขาสั้นๆกระโปรงสั้นๆแล้วก็แบบสาวหมวยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ละซานต้าบุญเฮียไปแล้ว ก็วันนี้นะครับซานต้าก็จะไปข้างนอกนะครับทุกคนในคอนเทนต์นี้นะครับก็คือซานต้าจะไปแจกของนะครับทุกคนนะแจกแบบแจกเงินนะครับทุกคนนะอาจจะไม่เยอะมากทุกคนนะเพราะว่าต้องเข้าใจทุกคนนะช่วงนี้โควิดนะทุกคนก็จ่ายนิดเดียวอะไรซื้อของให้แบบเด็กๆเล็กๆนี่อะไรก็ซื้อของเล็กๆน้อยๆแจกผู้คนนะครับไม่รู้ว่าคนจะเอาเปล่านะครับทุกคนกูว่าช่างแม่งนะครับทุกคนเป็นคอนเทนต์แม่งตอนนั้นเลยแต่คอนเซ็ปต์ก็คือแจกของนะครับวันนี้นะครับเงินทั้งหมดนี้ผมจะเอาไปแจกของนะครับทุกคนนะเป็นมีประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับทุกคนนะแบบเยอะมากเลยทุกคนแบบสำหรับใครไม่รู้นะแต่ซานต้าเหลือแค่นี้จริงๆเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดสัตว์ไม่มีเงินเยอะทุนนั้นก็ต่ำวิวก็ตกเย็ดเข้ก็ถ้าใครชื่นชอบตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วก็ดิ่งแล้วไปดูกันนะครับทุกคนนะว่าผมจะถ่ายกับใครและไปสถานที่ไหน โอ้โห Let's go
โอเค
เออ
กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับช่อง เฮียอะไรวะ
ฮะ
ไอ้กูโคตรเขินเลยเฮีย เดี๋ยวซานต้าขอใส่ชุดแล้วก่อนแล้วกันเพราะว่าวันนี้ซานต้าจะมาแจกของโอเคนะไอ้ผู้กล้องตากล้องเปิดหน้าตากล้องหน่อย spoil หน่อย
ไอ้เหี้ย
ชื่ออะไรครับ
เฮ้ย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ MK เว้ย
เป็นคนอีกคนนึงที่มึงมาช่องไหนตอนนั้นล่าสุดช่องกูอะมึงมาโผล่คลิปไหนนะล่าสุดคลิปมึงอะ
ล่าสุดเหรอ
คลิปกูอะ
อ๋อ
มึงมาตอนไหน
กูไม่รู้
คอสเพย์
เออ
คอสเพย์สัตว์เดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนนี้เมื่อกี้กูมาชุดนี้อะไรเงี้ยมึงเชื่อกูไหม กูมาได้
ไอ้เหี้ยสตาร์เมายาไอ้สัตว์
เสื้อโคตรใหญ่เลยเงี้ย ก็แว่นชมพูเลยนะมึงใส่ไหมอ่ะ
ฮะ ฟันชมพู
ว่าเฟี้ยวเฟี้ยวศาสตร์
เพื่อเหี้ยเลย
เอาไปถอดนะ
เพื่อเหี้ยเลยไอ้เหี้ยแว่นหัวใจเลยคิมิโนโตะไอ้สัตว์
ใส่ครึ่งตัวกูเนี่ย เสื้อมาเต็ม
อ่า ไอ้เหี้ยครับตอนนี้ซานต้าจะไปแจกยานะครับ
กูเหมือนผู้ลักลอบค้ายาอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยเข็มขัดกูเลยเอามาด้วยประเด็น
<laughs>
เจ็บแม่มีเข็มขัดไหม
กูไม่มีหรอกไอ้เหี้ยใส่ทำเหี้ยเลย
วันนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับทุกคนนะว่าคนจะเอาของผมหรือเปล่าหรือว่ายามที่นี่จะไล่ผมหรือเปล่าก็ลุ้นกันเอาเองเพราะว่ากูก็ไม่รู้ตอนนี้กูรอยังกูรอยัง
ฮะ
กูรอยัง
รอดี
โอเคมั่นใจคืออะไรเงี้ย หรือเปล่าซานต้าสักหนุมานมา
สตาร์บ้านมึงใส่หนวดเหี้ย
ซานต้าบ้านกูนี่แหละ
คอยเอาหนวดลงข้างล่างไอ้ควาย
เอาละ
เออ ไอ้เหี้ยสตาร์ไอ้เหี้ยมึงเมายาแต่วันแรก ไอ้นี่มึงเมายาแต่วันแรกเลย
ของในวันนี้หมดแล้ว ของอยู่ในนี้หมด กล้องซูมมานี่นะครับทุกคนทุกคนเห็นไหมดูนะทุกคนระยะซิทคอม
อ่ะ
ทุกคนเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมนั่นแหละตามนั้นแหละทุกคน ไม่มีอะไรเนี่ย
เออ
น้องเท็ดดี้อะไรไม่รู้แล้วก็ลิมปิงนะนี่ลิมปิง
ชื่อเหี้ยเลยวะ
มันรู้จักอะไรลิมปิงอ่ะ
กูไม่รู้
เหรอไอ้เชี่ยกูร้อนว่ะเพื่อน
ฮะ
กูร้อนแล้วอ่ะ
กูว่าแล้วเอานี่ไปด้วย
เพื่อน กูใส่กันเขิน เฮ้ยสัส
ไอ้เหี้ยสตาร์ใส่แว่นกับใส่หมวก
enjoy วันนี้ ไปดูวันนี้ก่อน ไป
ได้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ้าของก็เดินนำไปดิ
รู้จักซานต้าเวอร์ชันนักเลงเปล่า
ไอ้
ซานต้านักเลง
ไอ้เหี้ย
อันนี้คือต้นไม้ชื่อต้นอะไรมึงบอกสาระพี่ดิ
เป็นต้นไม้ที่ช่วง Christmas เขาจะใช้กันอะไรนี่แหละ
ต้นสน
เออ
ต้นสน
เขาเอาไว้ใช้กับพวกงานเทศกาล
กิน
Christmas ของทุกปี
ใช่มึงว่ามันจะมีสาวๆคนไหนมาถ่ายกูเปล่าวะมึงเคยคิดไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอไม่น่ามีใช่ไหม
<laughs> ไม่อ่ะ
ทำไมไม่น่ามี
เขาอาจจะบอกว่ามึงบ้าก็ได้
เอาตุ๊กตาไหม เอาตุ๊กตาไหมพี่ให้
แบบ
มีใครจะเอาตุ๊กตาไหม มีใครเอาตุ๊กตาไหม นักก็กลัวป่ะวะ ซานต้ามาแจกของเอาไหมซานต้าให้ของฟรีเอาไหมครับเอาไหมครับขอเป็นเด็กดีโอเคตบมืออะแดปอะแดปเอ แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยซันต้าเดินไอ้เหี้ยกูนึกว่านักเลง
ซานต้าเดินแบบนี้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
โอ้โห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 ถ่ายไปตรงสูงนั่นไว้มันคืออะไร
มันคือ ดาว
เหตุต้นไม้ไงเหี้ย
<laughs>
โอ้โหโห Merry Christmas โอ้โหโหเอาตุ๊กตาไหมพี่ให้เห็นหน้ารอวันนี้สองนิ้วหน่อย
หนวดไม่ติดจมูก
เอ้ย high five เอ้ยเจอกันน้อง Merry Christmas Happy New Year ไอ้เชี่ยกูโคตรเขินเลยเชี่ยตรงเนี้ยมึงว่าเข้าไปข้างในยามจะไล่กูปะวะ รถแม่งเห็นกูเป็นตัวประหลาดตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยเห็นข้างในไหมเห็นข้างในไหม
เออเห็น
เห็นหรือเปล่า อุณหภูมิ โอ้โหดูข้างในสิสวยไหม สวยไหมเดี๋ยวกูมีเซอร์ไพรส์อีก
เหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อยไหม
ไม่
คนไหนเลยเหี้ยน้ำดูเหงื่อกูดิ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวซานต้าพาไปดูเครื่องเล่นข้างบน
เออ
ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวบอกมึงไว้ก่อนเป็นเซอร์ไพรส์ก่อน FC รู้ไหมว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่พี่เอ็มนะเว้ยมีพี่โบนัสด้วย
เหรอ เอ้ย
มึงรู้ไหมนะ
ไม่รู้
เดี๋ยวมันมาไม่รู้มันจะมาป่ะมันบอกว่ามันจะมาวันนี้ซานต้าจะบุกเด็กนะครับทุกคนเด็กคนไหนไม่ร้องไห้กูไม่กลับ โอเคโอ้โหโอ้โหถ่ายของเล่นโคตรเยอะเลย
อ๋อ โอ้ไอ้เหี้ยเท่าเดิม
ของเล่นเยอะมาก บอกอยากจะบอกว่าเยอะมากๆ กูเอาหนวดออกได้ไหม <laughs> กูไม่เอาเลย
กูบอกแล้วว่าอย่าเอาหนวดมาไว้ตรงจมูก
ติดจมูกกู
เหี้ยเข้ารูจมูกได้นั่นแหละ
โอเคนะทุกคนเราอยู่ในมาตรการโควิดอยู่ เราไม่ได้ กระทำชำเราใครวันนี้ซานต้าจะมาสอนต่อยมวยลูกน้องซานต้าชื่อ Dag studio ใช่ไหมเดี๋ยวจะบอกทุกคนนะครับว่าแม่งต่อยได้ 8,000 เชื่อไหม แล้วพยักหน้า <laughs> เอาจิ๊บก่อนประมาณ 5,000 พอ โอ้โหโห 9,000 โอ้โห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 ดไป 9,000 พอ เดี๋ยวจะบอกว่าสามารถทำลายสถิติได้ทุกคนเชื่อไหม โอ้โหโหโห
มันน้อยกว่าเดิมนะเนี่ย
ต่ำกว่าเดิมต่ำกว่าเดิมต่ำกว่าเดิม
มันน้อยกว่าเดิมนะเนี่ย
เหนื่อยอะไรเยอะ
นะ
ดูไว้หลักฐาน แจกของขวัญต่อไหม
แจกของขวัญเหรอ
พี่แจกของขวัญต่อไหม
เออ
เอาอะไรดีเพื่อนโอ้โหเด็กผู้ชายชอบรถต้องเอารถให้เด็กผู้ชาย
เออ
โอ้โหโหโหเอาให้ใครดีโหโหโหน้องเสื้อแดงเอาไหม น้องเสื้อแดงเอาไหมน้อง รถฟรีปลอดสารพิษเอาเลยโอ้โห Lamborghini Happy กันโอ้ thank you Merry Christmas and Happy New Year โอ้โหมีซ้อมเต้นด้วยโอ้โหไปกวนตีนซะหน่อยโอ้โห
ไอ้เหี้ยสตาร์ปากเสียดีกว่า
วัยรุ่นต้องให้อะไรดีวะ วัยรุ่นต้องให้อะไรอะฮะ
วัยรุ่นต้องให้ไม่ใช่ไอ้ภูมิตุ๊กตา
ให้เงินไหมให้เงินไหม วัยรุ่นคงไม่เอาหรอกไปกันเถอะไป ไม่ใช่หรอกกูกดดนตรีไอ้เหี้ย แม่งมองกูเหมือนนะ น่ากลัว
มองแบบไหนนะ
เหลืออีกเหรียญเดียวทำอะไรดีหนูเอาเหรียญอีกไหมพี่ให้เอาเหรียญหนึ่งเลยไปต่อยเลยเอาไหมเอาให้เลยพี่ให้เอ้ยพี่ให้ดีด้วยชอบรถไหม
จะต่อยอีกแล้วเหรอ
ชอบรถไหมรถคันหนึ่งเลยเอาไหมโอ้ Merry Christmas เดี๋ยว20 บาท
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโอ้ แจก ขอบคุณมากครับ Merry Christmas Happy New Year เอาไปลงไปชั้นล่างไปหาของกินก่อน
เออ
ว่ามีอะไรบ้างถ่ายคนด้านหน้าถ่ายคนด้านหน้า
เออ ไอ้ชั่วร้าย
ข้างในแบบมีคนสนใจอีก
โคตรสนใจเหรอน่าจะข้างล่าง
ข้างล่างมีอะไร
ข้างล่างและใต้มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรวะของกินอะไรพวกนี้
เดินตรงนี้ก่อนเดินอ้อม
เออ
โอ้โหกูไม่อายแล้วตอนนี้กู โอ้ดูปลาก่อนซานต้าไม่เคยเห็นปลาเลยโอ้โห
ว่ากล้องมึงได้ล่วงแน่
มันมีปลาอะไรบ้างวะเย็ดเคจะไม่มีปลาฉลามใช่ไหม ปลาทอง
เออ
แค่นี้
แค่นี้แหละ เออดูเหี้ยอะไรวะ
มันดูอะไรวะ
เออ
เย็ดแม่กีตาร์กูอยากได้ว่ะ
กีตาร์เล่นเป็นไหมล่ะ
เดี๋ยวต้องโทรหาแซนตี้แล้วเผื่อแซนตี้แบ่งเงินให้
แซมตี้
แซนตี้เอาเงินไปหมดเลย 25,000 ซานต้าอยากถ่ายรูปเย็ดส่งไปโคตรเท่
เย็ดถ่ายดิ
นั่งได้ใช่ไหมเนี่ย
นั่งรถ
มึงตั้งกล้องจ่อๆอะไรเดี๋ยวกู สวยมาก
เชี่ย
สวยมากๆสวยมากๆโอ้โหมีของด้วย
ฮะ บางร้านก็ถ่ายได้
ของญี่ปุ่น
มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ป่าวะเนี่ย
ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยรู้แต่คิโมจิไต้คิโมจิไต้แค่เลย
อันนี้เป็น ตู้สุ่มตัวละครอนิเมะ
ใส่เงินไป20ลงทุน
เออลงทุนไป20 บาทซันต้าจะสุ่มตัวอะไรอะให้เลือกเลย
อ่ะมึงสุ่มเลยอ่ะทีมงานมึงสุ่มเลยเอาไหนมึงเลือกเอาเลย
อ๋อเฮีย สำหรับเด็กที่ชอบก็ผมนะเอาสุ่มนี่เลย
คืออะไร
เออชินจังไอ้
ภาพติดตาเลย
หยอกไม่ใช่หรอกจะสุ่มตัวนี้นี่
เอาอะไรเอาอะไร
เอาล่ะ
เอออะไรหมุนไปเออหมุนอีกหมุนอีกมันใช้แรง
เออ อ๋อ
ไม่เอาไปเหรียญอยู่
เอ้าทำไมไม่เรียน จังไว้
เย็ดแม่เก็บกันเก็บฟรี
ไอ้ยิงเครื่องพังปะวะ
เอ็ม
ฮะ
อย่าไป เอาอีกครับถ้ามันได้อีกก็นั่นแหละครับ
ไม่ใช่แล้วนะไอ้เหี้ยหมุนไม่ได้เออ
เดี๋ยวใช่ไหมได้อะไรดูดิเปิดดูเลย
แกะยากอะมันเป็นพลาสติกนะ
เยอะได้อะไรได้อะไร
อุ้ย
เยสโชแชง รู้จักไปโชแชง
เนี่ย ตัวแชงใครวะ
เอาช่างแม่งเถอะเออเดี๋ยวกูขึ้นช่องให้
เออไอตัวนี้ฮะเป็นตัวที่แบบว่าใช้ปานความรักนะฮะ
โอ้โห
แต่ไม่รู้ชื่อหรอกนะว่าตัวอะไร
หนูอยากได้ไหมหนูเอาไหมเอาไหมตุ๊กตาฟรีฟรีเอาไหมเอาไหมเซงอิสึนี่สวยๆเลยโอเคพี่ให้ สวยๆ very good Merry Christmas เหรียญ2เหรียญอยู่นี่ ไปกลับ เราไม่มีสิทธิ์รู้เรื่องคิดใครเก็บรายละเอียดคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าผมเสียเงินอะไรมากที่สุดคอมเมนต์มาตอนนี้แล้วผมจะส่งของไปให้
วันนี้เราจะไปทำอะไรครับซานต้า
ทีนี้เราจะไปยูดีทาว
ยูทาว
ใช่เราจะเดินไปแล้วก็แจกของไปด้วย
แจกของ
ใช่
ยูทาวฮะบอกเลยครับบอกว่าเหี้ยปวดขาแน่นอนอ่ะไม่ใกล้นะไกลสัตว์
เอาไกลเหรอ
ไกลดิวันน่าจะหนักกับรอดอในการวิ่งนะ
โอ้ยเหี้ยรอดอกูวิดพื้นได้แค่18เองไอ้เหี้ยเฮ้ยรอดอมึงสอบติดไหม
ติด
เย้ร่างกายมึงแบบ <laughs> ไม่น่าติดแต่ไม่ติดอ่ะ
เออ
จะดูทุกคนดูดินี่ซิกแพค
ไม่ใช่แพ็คนะ
ซิกแพค
ซิกแพคเหี้ยแล้วไม่มี
โอ้โหตัวตุ๊กตาหมีเยอะแค่ซานต้าไม่เคยเห็นอีกแล้วเราจะไปดูกันเลยโอ้โหโอ้โหซานต้าสวยมากไม่ใช่ดิไอ้ตุ๊กตาหมีอะ
ซานต้าสวยมาก
<laughs> สวยดิโคตรเท่เลย เย้ เท่ปะ
เท่
โคตรเท่เลย
เราจะไปตัดไปตอนที่ถึงแล้วนะ
ตรง
โอเคตัดไปเลยนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่UD เย้ เดินมาเดี๋ยวพี่ตูนเดี๋ยววันนี้จะพาไปตรงลานชั้นที่1ของกิจกรรมที่1มีศิลปินมา
ศิลปิน
วันที่25นี่แหละโบกี้ไลออนรู้จักปะ
กี้ไลออนอย่าถามกูไม่รู้จัก
เพลงคนที่ร้องปลอบใจตัวเองอ่ะ คนนั้นแหละ
อ๋อ
ผมให้ช็อกโกแลตคิทแคท Merry Christmas ไปไปจัดไป ตอนนี้เรามีผมซื้อช็อกโกแลตมาเดินผ่านมาเจอเซเว่นก็เลยซื้อช็อกโกแลตมาไอ้ชิ้นนี้โคตรแพงเลยเหี้ยไม่ได้จ่ายเลยเว้ย
ไม่ได้จ่าย
77 บาทไอ้เหี้ย
ช็อกโกแลตที่แบบราคาแพงๆแต่อร่อยจัด
อร่อยอร่อยชิบหายเลยตรงนี้เป็นที่ที่ผมเดินประจำเพราะว่าเสื้อสวยโอ้โหอเจ้าให้ช็อกโกแลตเอาไว้ Happy New Year Merry Christmas เสียงเหมือนปูพงศิษฐ์เลยแต่ไม่ใช่ถ่ายไปดู ไม่ใช่วะ ใช่เปล่าวะใช่ปูพงศิษฐ์ปะเฮ้ยหนูเอาช็อกโกแลตไหม ให้เอาไหมช็อกโกแลต อร่อย Merry Christmas Merry Christmas โอ้โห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 จ้าคุณโอ้ โหจ้าคุณเลยเหี้ยแม่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวใครเนี่ยเหี้ย
เดินมา
โอ้โหอยากได้อะไรของขวัญคริสต์มาสวันนี้
กระทืบซานต้า
โอ้ยไม่เอา โอ้โหวันนี้อยู่นิ่งอยู่นิ่งเป็น background ไว้ กล้องไปนู่นโอ้โห แจกเงินเอาไหม แจกของไปโอ้โห ใจ
เซนต้า
จับมือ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 
จับมือจับมือจับมือด้วยจับมือด้วย
จับมือ
มาซื้อของครับมาซื้อของมาซื้อของข้าว เสื้อผ้าเสื้อผ้า
ยังไม่เจอแบบซิคอมเลยยังไม่ได้นัดกันด้วยแต่ว่าซิคอมชิบหาย
ไม่ได้นัดกันเลย
เมื่อกี้มองหน้าเนี่ย
กูแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งกำลังจะตก ย่อไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไปแล้วบ๊ายบาย
เจอกัน Merry Christmas มีอะไรแนะนำไหมอเจ้าอะไรบ้าง
สนใจตัวไหน
อยากได้หูกวางเรนเดียร์มีไหม
จะแบบนี้
อันไหนคิดว่าสวยสุดเอาเลือกให้หน่อยจะแจกผู้หญิง
อ๋อได้
<laughs> 9จะไป เอาไปให้สาวๆน้องอยากมีเจ้าของน้องอยากมีเจ้าของเจอของแล้วเจอของแล้วให้ตังค์หน่อยนักร้องคุณภาพดี
ขอบคุณครับ
ใส่ให้ใส่ห้อย โอ้โหน่ารักน่ารักโอ้โห เพลงอะไรถนัดร้องมาเพลงหนึ่งมาจัดไปเดี๋ยวพี่นั่งฟังนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวพี่เรียกคนดูให้โอ้โหซานต้าเหนื่อยตอนนี้ซานต้าเหนื่อยเดินมาจากเซ็นทรัลเลยเนี่ยเชื่อไหม โอ้แดด ไม่มีคนมา
Time that you're in the memory,
เอ
and the club you getting using my name. I don't wanna hold back, maybe you should know. Don't like you and she likes everyone. What's wrong? And I miss so
เหนื่อย เหนื่อยโอ้สวยมาก เย็ดเย็ดออร่าเลยว่ะ เย็ด สวยสัส น้องตุ๊กตาอยากมีเจ้าของอีกแล้ว
อ่าเอาอีกแล้วเหรอได้เดี๋ยวจัดให้
หาคนสวยๆบ้างไม่เอาเด็กแล้ว คอนเสิร์ตบุกี้ไลออนเปล่า เข้ามาแล้ว
มา
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายบุกี้ไลออนหน่อย โอ้โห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  Merry Christmas โอ้โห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 ถ่ายแพนใคร เอาตอบดิ
<laughs>
โบนัส
เออ
โอ้โหโหโหแปลก ฮะ ตุ๊กตานี่เหรอไม่อันนี้ให้สาวๆไม่เอา
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่สาวเหรอ
อันนี้ไฮบริด เห็นผู้ชายร้องเพลงตอนนั้นยังหล่อมากเลย ใครยัง
ชอบเหรอ
เอ้ยชอบมากเออไม่
เออเอาดิไปดิ
ไปเต้นแล้วครั้งหนึ่ง replay ดูก็ได้เจอกัน เอ้ยเจอกัน
ไปด้วยไปด้วย
เอาไปด้วยเหรอเอาไปดิอยากได้อะไรพิเศษไหมครับ
ไม่อยากได้ อยากได้ตังค์ครับ
ได้ตังค์เหรอครับ <laughs> มันจะแปลกๆนิดหน่อยนะ
2,000 sub อะครับ
<laughs> เมื่อกี้ไปซื้อของมาเจออันนี้ไฮไลท์ Blue Hawaii ผสมกัญชา เราจะมาชิมกันว่ามันรสชาติยังไงโอ้น้ำกัญชา Yes cheers baby
เออกูจะบอกว่า
cheers
รันอะไอชวนมึงกับ
มันก็บลูฮาวายทุกคนมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ไม่โรงเรียนหรอ ไม่
รสชาติเหมือนเดิมอะ มันไม่เห็นมีใบกัญชาเลยอะแต่เขาบอกว่าผสมกัญชาทุกคน น่าจะเป็นผงหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้ขอแบบนั่ง enjoy ไปหนึ่งนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวกลับมา ตอนนี้เอ็มก็หายไปแล้วเหลือแต่โบนัส
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมเหลือตุ๊กตาตัวหนึ่งนะครับทุกคนที่ผมแบบสัญญาว่าจะซื้อมาแล้วแจกคนอื่นนะครับพาน้องกลับบ้านหน่อยมันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไร
บราวเหรอมันเป็นผู้หญิงนะ
บราวนี่บราวนี่จบไหมบราวนี่
อ๋อ
พาน้องบราวนี่กลับบ้านหน่อย
เจอขอทานนะคะทุกคน ขอทาน
พาน้องกลับบ้านหน่อยพาน้องคนนี้กลับบ้านหน่อย เอาไหมเอาไหมพาน้องคนนี้กลับบ้านหน่อย Merry Christmas โอ้โหเอา high five หน่อย high five โอ้โหดีมาก very good Merry Christmas โอ้โหโอ้โห โอ้โหไอ้กูมีอีกถืออีกมา
ไอ้อย่างนี้
กูให้หมดเลยวันนี้โอ้โหของแท้โอ้โหของแท้จากดิสนีย์โอ้โห
แท้ด้วยนะคะ
ของแท้เปล่าไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกัน มากับแฟนตลอดเลยอะมันไม่มีคน
น่าสงสารเขานะคะ
ทำไมเขาไม่มาคนเดียว สิ้นปีมีแต่คนมีคู่เนาะใช่ไหม เบื่อมากเลยคนมีคู่
ไอ้เหี้ย
เป็นไง รู้เต้นยังไงวะ
อ่ะดีดิ
เต้นไหน
ฉันตรงไหนเอาปากกา
เอ๊ะ เดียว ของผู้ชายก็มีเป็น
What is it?
รถตัวน้อยๆเป็นอะไรนะชื่ออะไรนะ
ตัวอะไรสปอนบ๊อบสปอนบ๊อบ
สไลด์ สปอนบ๊อบ
สไลด์
น้องๆเอาของไหมที่ให้ครับของเล่น รู้จักไหมตัวนี้ชื่ออะไร ชีสใช่มันคือชีส ใช่มันคือชีส เดี๋ยวเราจะรีบกลับแล้วเอาตุ๊กตาน้องกลับบ้านหน่อย น้องหนาวเอามาเลยมา โยกปะ ที่โยกไหมเนี่ย เอาเหรอหน้าคุณว่ะไม่เป็นไรน้องให้ Happy Christmas Happy รู้จักไหมรู้จักไหม
จาก
ชื่ออะไรชื่ออะไรชีส ชีสแน่นอน ชีสใช่มันคือชีส
จำไม่ได้อะแต่น้องหนูชอบรู้
เอาให้น้องชายเอานี้ให้น้องชายโอ้โหเอาไหมเอาไหมโอ้โหโอ้โหอยากได้อะไรพิเศษไหมเดี๋ยวพี่ให้
อยากได้ผู้ชายค่ะ
ฮะ
หนูอยากได้ผู้ชาย
โอ้อันนั้นก็เรื่องยากหน่อยแล้วอะ ซาซ่าทำไม่ได้จริงๆเฮ้ยเดี๋ยวนึง
โอ้เศร้าใจจังเลยค่ะ
ผู้ชายได้อะไรยัง เอาไปอีกแถมให้ต้นตาให้
เราถูกล่ะ
เอาพอยังไม่พอเอาไปอีก พอยังไม่พอเอาไป โอเคแค่นี้แหละ Merry Christmas Happy New Year เอ้ย ครับ ผมได้กลับบ้านแล้วตอนนี้ นะ โอ้โหโหวันดีโอ้โหโหจะปิดคลิปแล้วจะปิดคลิปแล้วโอ้โหโหขนมมาแจกไม่มีมีแต่เงินเอาไหม เอาครับโอ้โหโหกระเป๋ามันแพงนะ เอาไปคนละ20 บาทก่อน
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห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 ว้า กลับมาถึงบ้านกันเรียบร้อยนะครับทุกคนนะก็สภาพที่เห็นนะครับทุกคนนะแม่งหน้าโซมสัตว์เลยทุกคนแม่งหน้ามันโอ้โหดูทุกคนดูหน้าคนมันก็วันนี้นะครับทุกคนนะก็สนุกมากเลยนะครับทุกคนนะได้มาแจกของอะไรอย่างงี้ด้วยก็คิดว่าปีนี้ก็มันไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะทุกคนนะเพราะว่ามีโควิดด้วยเนาะก็เลยต้องแบบมีมาตรการสักนิดนึงอาจจะมีคอนเสิร์ตด้วยทุกคนนะคอนเสิร์ตก็โดนยุบหมดเลยเว้ยแต่ถ้าเป็นปีที่ไม่มีโควิดใช่ไหมทุกคนนะแบบมันจะมีคอนเสิร์ตเว้ยทุกคนแต่ว่าปีนี้ไม่มีนะครับปีหน้าก็ไม่อาจจะมีนะครับทุกคนนะถ้าอยู่อย่างเงี้ยน้องๆหนูๆถ้าอยากได้ของขวัญอะไรอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนนะคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละแจกของแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก entertain ทุกคนดูเฉยๆแบบก็ขอบคุณเพื่อนนะครับทุกคนนะที่มาเป็นตากล้องให้ทุกคนนะเดี๋ยวให้เครดิตตรงนี้เลย แล้วก็ช่องมันด้วยนั่นแหละ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าชอบซานต้าคนนี้โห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 ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วก็ดิ่ง จะว่าไป หนวดกูหายไปไหนวะแล้วเจอในคลิปต่อไปกับคลิปปีใหม่สนุกกว่าเดิมพบกับ intro ใหม่ในคลิปหน้า ลุ้นกัน Merry Christmas and Happy New Year ลิ้น ทำไมลิ้นกูแบบนี้วะ